สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลังตีเฮดครับผมวันนี้พบกับผมในเกม WarRobots ครับผมคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง กิจกรรมที่มีการแจกรางวัลในช่องต่างๆครับผมซึ่งช่องของผมเองเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปสมัครเป็นครีเอเตอร์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็คือได้ไปเป็นครีเอเตอร์ของ Pixonic ครับผมโดยตรงนะตอนนี้ก็รอคำตอบรับแล้วก็ รอเช็คของรางวัลที่จะได้มาเพื่อจะนำมาแจกเพื่อนๆนะครับผม ก็เป็นถือว่าเป็นข่าวดีนะผมเพิ่งไปสมัครเมื่อคืนครับผมแต่เราต้องรอลุ้นนะ ว่า ผมจะได้รางวัลอะไรบ้างแล้วก็ผมจะผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดไหมก็มีประมาณนี้ครับผมถ้าได้ของรางวัลมาเนี่ยรับรองเราจะแจกกันแน่นอนนะก็เขาใช้เวลาประมาณ 1 เดือนครับผมของรางวัลเนี่ยจะแจกทุกรอบ1 เดือนเนาะผมก็จะได้รับพิจารณารอบต่อไปเนี่ยก็คือประมาณวันที่8ที่9เดือนหน้า อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยนำสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะ ก็ใครที่ยังไม่ติดตามครับผมก็สามารถกดติดตามแล้วกด เขาเรียกอะไรอะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยครับผมเพื่อรอกิจกรรมนะเราจะเติบโตไปด้วยกันครับผมสำหรับข้อมูลดีๆตรงนี้ เพราะแหมช่องอื่นเขาแจกกันแล้วนะผมก็เลยต้องไปสืบเสาะหาข้อมูลว่าเราจะแจกกันยังไงอะไรยังไงก็ต้องรอชมครับผมซึ่งผมไปสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะรอติดตามผลกันครับผม โอเคพอเรื่องสาระผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ครับผมก็จะมานำภาพที่ผมไปเล่นกับน้องฟ้าให้ดูนะก็คือบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ อึดอัดมากๆเลยนะก็คืออารมณ์มันแบบว่า พอจุนก็ไม่ยอมเผาโอ้โหเดี๋ยวไปดูครับผม แพ้ยับเลยครับบอกไว้ก่อนเลย แม่เป็นอะไรที่แบบสนุกมากๆนะแล้วก็ แปลกๆดีครับผมโหดจริงๆนะไม่ได้เล่นตั้งนานพักนี้ไปครับผม ไปดูกันเลย
เป็นเรื่องปกติ
ใช่บานเบอร์เลย เฮ้ยเปลี่ยนแผนที่ใหม่
ครับผมเอาไอ้ฮอกกับฟอลคอนออกไปแล้ว ก็ยังเจอเหมือนเดิมทีมโหด
ยึดจุดสัญญาณ เหมือนเดิมเลยเจอโหดอีกแล้วตั้งแต่ช่วงวันหยุดนี้เราจะเจอโหดไปสู้เต็มที่ครับผมเท่าที่สู้ได้นะ วันนี้
เข้ามา
เดี๋ยวนี้นี่ติดอมตะกันเป็นแถวเลยนะ เน้นๆเลย โอ้โหเกาะม่วงอีกด้วย ฟ้าไม่ต้องเข้าไปฟ้าไม่ต้องเข้าไปรอจังหวะเอาเวลามีเยอะ เก็บความติดคนของเราไปถอยออกมาไปเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนเพื่อนไปยึดทางอื่นอยู่จุดกลางปล่อยมันเดี๋ยวโฉบได้จุดกลางอ่ะ เดี๋ยวตัวตึกนี้ให้ลงก่อน มาละ น่าจะเอาอยู่เนี่ยแตกสวย อีกตัวนึง ระยะ300โอ้โห มีเกาะโม่มาช่วย โดนหลัง โดนไป3ดอก โดนหลังโดนไป3ดอก โดนไป3ดอก ยังไง แหลกเรื่องแหลกเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่จะทำให้เราแหลกฮัลโหลลงไฟอยู่ไม่เงียบเลย จังหวะนี้ โอ้โดนโถมดีมิเทอร์ครับผมตอนนี้แสดงว่าสุ่มดีมิเทอร์ได้กันเยอะๆเลยนะเนี่ยดีมิเทอร์เนี่ยออกมาละวาดอย่างหนักเลยนะ
ไม่ไหวนะของเดมิเตอร์
ใช่ดีมิเทอร์ 2-3 ตัวติดลำโพงด้วยอ่ะแบบเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห จี๊ด
ลำโพงนี่มันแรงอยู่นะ
ใช่ใช่ลำโพงแรงจัด คือตอนนี้ลำโพงมาอันดับหนึ่งเลยอ่ะเข้าใกล้ไม่ได้อ่ะ
เออ แม่
โอ้โหแตกเลยอ่ะ โอ้โห
มาด้วยนะ
นี่นะแตกไปซะ แตกไปซะ
ธรรมชาติ
ยึดติดสัญญาณต่อจังหวะนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่า ดีมิเตอร์นะมีเกาะ แล้วมีเกาะม่วงเลยนะโอ้โหแล้วเปิดเกาะโคตรนาน ติดลำโพงอีกนะฮะ เรียกได้ว่าเจอของหนักจริงๆครับผม แล้วทำไมออจูนผมไม่พ่นแล้วทำไมออจูนผมไม่พ่นไฟเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ ทุกทีบัสพ่นไฟตลอดแต่วันนี้ไม่ยอมพ่นแสดงว่าแก๊สหมด
รู้แล้ว
เอาอยู่เอาอยู่ยิงอยู่
เข้าไป ของมันใกล้
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ขึ้นอีกทีเผาหน่อยลูกออจุนเผาหน่อยลูก เฮ้ยออจุนไม่ยอมเผา เกิดอะไรขึ้นไม่ได้เอาเผาแล้วโอ้โหกว่าจะเผาได้ชาตินี้รอทั้งชาติ แตก เขาแตกรัวๆเรียบร้อยจบ ก็เรียกได้ว่า ออจุนพี่ไม่ยอมเผาใครเลยอ่ะช่วงนี้ออจุนเป็นไรมันงอนอะไรเนี่ย
เออเหมือนต้องลิงนานๆหน่อยโอ้
เอาละคราวนี้ก็
รอบหน้ามันน่าจะบอก
เรามาเปลี่ยนยึดจุดสัญญาณกันบ้าง ยึดจุดสัญญาณแบบไม่ได้สุ่มแล้วอันนี้แบบตั้งใจมา เขาเรียกว่าตั้งใจมา ทุกทีสุ่มแต่นี้ไม่สุ่มแล้วตั้งใจมาดูสิเป็นไง อาจจะทำให้อาการเบาบาง
ตั้งใจมา ทำอะไรบ้าง
เหมือนเดิมเลยอมตะบานเบอร์มาอีกแล้ว
โอ้ต้องเชื่อ
มีสัญญาณมาความไม่ค่อยดีนะเป็นของพี่ไม่รู้ละ เซลล์มันต้องมาปิดจุดกลางอยู่แล้วความถึกของมันไงมาตรงกลางก่อนไงถ้าเกิดยึดตรงกลางตรงนี้มันก็ได้เปรียบมาเกมเนี้ย ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ โอ้โหเรียกได้ว่าแหลกจัดๆเลยนะ มาครับ นี่วิ่งมายังไงเนี่ย แฟนทอมขาแรงครับขาแรงยิง เรียบร้อย ไปมา ลิฟมาลิฟมา ยิง ตอนนี้กำลังคุ้มกันโซนทั้ง
โอ้ยไปเกือบแล้วอ่ะ เดินไม่ทัน
สงสัยเราต้องติดสเก็ตแล้วน้องพระ
เปลี่ยนเป็นรถแล้วมันยนต์
เปลี่ยนเป็นรถแทน double kill ครับผม แล้วก็ไปยึดจุดต่อไม่สนใจใครแล้ว ใครทำอะไรก็ช่างโอ้ย โอ้ยโดนยิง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 ข้างหลัง แมงป่องมา โอ้โหแมงป่องนี่ขยันติดลำโพงจริงๆครับผม เจอทีไรต้องมีลำโพงนะถ้าไม่กระบอกสองกระบอกโอ้โหยังทนยังถึกอยู่ คอนผมยังอยู่ได้นะยังไม่ตายแต่ใกล้แล้วเรียบร้อยแต่ ที่มายึดจุดสัญญาณตรงนั้นไม่ไหว ไปไม่ไหวจริงๆครับผมก็คือมันไม่ไหวจริงอ่ะ มันไม่ไหวจริงมันมีเวลาเราค่อยไปค่อยไปแต่สัญญาณมันเสียเปรียบมานานพอสมควรแล้วนะตอนนี้อุ้ยอะไรกันเนี่ยจริง ขึ้นกันไวจริงๆเลย เปิดโลกอีก
ด้วย เอาละระวัง
ทางไหลลื่นกันจริงๆนะคุณใช้โทรศัพท์ ยี่ห้ออะไรกันเหรอ โอ้โหจะถึงกันกดไลค์กันเลยเหรอ จะโหดไปไหม ตอนนี้เราหน้าพี่ยึดจุดไม่ได้แล้วโดนลุมยิงแตกอีกแล้ว โอ้โหก็เรียกได้ว่าเราพยายามยึดจุดอย่างเต็มที่นะแต่ก็ยังไม่ได้นะ
โอ้ยก็ไปแล้วก็ไปจริงด้วย
โอ้ยน้องฟ้ากดไลค์เลยเหรอ
พูดเองคนเดียว ทำไม่พูดให้เราพูดคนเดียวก็ได้
มันไม่ยอมขึ้นให้เราใช่ไหม โอ้โหโดนฮอกยิงอีกโดนฮอกยิงอีกโอ้โหอยู่กลางวงนะเสี่ยงครับใช้ตัวเองมาเสี่ยงนะเพื่อนๆดูดิ
เห็นแล้วผมโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อย
คือความเสียสละของเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์เลยนะคือเราตายฟรีเลยครับผม นี่ครับ คู่ต่อสู้เนี่ยมาเบียดถึงหน้าบ้านแล้วครับผมรู้สึกว่าโอ้จุนผมเผาแล้วเดือนที่แล้วไม่ยอมเผาใครเลยครับผมอจุนนี่เก็บไฟไว้ทำอะไรนึ่งข้าวเหนียวที่บ้านหรือเปล่า แต่ตอนนี้เผาแล้วนะ
ค
<laughs>
รับตั้งแต่
นึกว่าวันนี้จะไม่มีการเผาให้ดู อุตส่าห์เพิ่งไปซื้อให้ ID 2มาแล้วมาเกิดบั๊กแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฟ้อง GM ว่าอจุนไม่ยอมทำงาน
ไปพี่เขาเลยเขาอาเธอร์
เผาอยู่แล้วงานนี้ไม่กลัวหรอกเผาอย่างเดียวเติมเลือดตู้ด้วยนี่ เผาอย่างเดียว เผาครับโอ้โหเผาอย่างแรงนะตอนนี้ปืนหมดกระสุนถอยหลังก่อนโอ้โหน้องฟ้านี่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 เจ็บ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 
โอ้โหเดี๋ยวก็มาลูกซองด้วยฮะ
ยิงยิงยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ยิงแล้วโอ้โหน้องฟ้าแม่งโคตรถึกเลยครับผมไปบวกกับไททันอย่างนั้นเลยครับต่อหน้าต่อตา อจุนผมยิงฟรีอยู่พอจะบินแล้วอีกแค่เสี้ยววินาทีบินแล้วจ้าอ้าวภาพมันหลอกน้องฟ้าตายคาที่ โอ้โหอะไรอ่ะ
มา
ยิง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 ตรงนี้ต้องเอาครับอาเธอร์ตรงนี้เราต้องยิงให้แตก ได้แล้วโอ้โหไททันสเลเยอร์แล้วตรงนี้ก็ยิงเราอย่างหนัก
ล็อกแล้ว ล็อกได้แล้ว
ล็อกไว้โอ้ยพี่หลบก่อนมันโดดหนีลงข้างล่างแล้วเอาตัวเล็กครับผมเพื่อทำให้คะแนนลดน้อยลงนะเพราะการแพ้เนี่ยเห็นอยู่แล้วนะเราต้องยิงตัวเล็กครับเอาจังหวะคิวมาช่วย คิวก็เติมเลือด ปึ๊บ
โอ้ย
ไม่ได้อีก เฮ้ยเฮ้ยออมิงตรงนี้มาแล้วมันจะเล่นพี่แล้วนั่นไงมา
ลด damage ให้ลด damage ให้นะ
สวย เกือบตายแล้วครับเหลือนิดเดียว ออมิงพ่อหลบหลบพ่อหลบ ไม่ทัน ทำไมเขาเร็วกันจริงๆโอ้โหเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสนุกนะแต่มันก็มีอะไรแปลกๆครับผมก็คือประมาณว่า มีปั๊บนี่มันก็มีบั๊กมีอันนู้นไอ้นี่นะก็ถือว่ามันดีนะแล้วแต่ว่าเจอโหดมากๆเลยนะไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยเวลาเล่นเจอโหดโอ้โหเรื่องนี้ต้องใส่จะเจอนะเห็นคอมเมนต์เนี่ยก็คือเต็มที่กันเหมือนกันนะ เห็นเพื่อนๆบอกโอ้โหพี่ผมเจอโหดกว่าพี่อีกเขาบอก นี่ครับยิงครับยิงยิงแมงป่องสู้ฟัดครับแมงป่องวิ่งสู้ฟัด แตกสิครับ คือมันเหมือนภาพหลอกเรานะ ยังยิงอยู่เลยแล้วก็ภาพก็วูบหายไปเลยนะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห ใช่ น้องฟ้าเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้ เดี๋ยวน้องฟ้าเล่น
ต้องลงอยู่นะตั้งแต่ รอดู
โอ้โหโนเดนครับผมเดี๋ยวว่างๆเราจะมาทำคลิปโนเดนกันบ้างดีกว่าโนเดนนี่สุดจริงๆนะโดนลุมชนิดที่ซ้ายขวาหน้าหลังตอนนี้เลือดลดนี่เรียกได้ว่าอย่างน้ำเลยนะ เรียบร้อย
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้จุดสัญญาณเราเพื่อนๆเรามานะยึดได้3จุดแล้วนะแต่เพิ่นว่าอย่างที่เห็นครับผมคือมันไม่ทันแล้วนะ เนาะ
เราไม่ทันแล้ว
มันไม่ทันแล้ว
มันจบนะนอกจากจะยึดได้หมดทุกจุดแล้ว
ใช่ มีทางเดียวคือ ยึดให้หมด ยึดให้หมดทุกจุดยังไงก็ไม่ทันนะดูแล้วเวลามันบีบเรา
เดียว
ไปแล้วครับน้องฟ้า วิ่งไปยึดจุดนะครับผม คือตอนนี้โอ้ยอีกจืดเดียว มันเป็นอะไรที่แบบว่า เรียบร้อยเกมก็จบลงไปด้วยความพ่ายแพ้นะวันนี้เราเจอได้อะไรก็ไม่รู้นะ เจอทั้งศัตรูแข่งยังไม่พอแล้วยังมาเจอหุ่นเราไม่ยอมทำงานอีกนะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวงานนี้เราก็ยังดีกว่าเกมแรกนะเกมนี้เราโอ้ยังฆ่าได้3ตัวนะแล้วยังทำ damage ได้ 1,400,000 ปกติเนี่ยไม่ได้ damage อะไรเลยเนาะ
อ่า
ใช่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอประมาณนี้นะครับผมเพราะเล่นกันมา2เกมแล้วใช้เวลาไป10กว่านาทีกำลังเหมาะครับผมเดี๋ยวยิ่งเล่นจะยิ่งโชว์ความพ่ายแพ้อะไรประมาณนี้ไปเราก็ลาเพื่อนๆกันดีกว่าน้องฟ้าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
ครับผม